ชึบนี่เอาขวาซ้ายลุกขึ้นมาว่าไงคุณหมอพร้อมยังโอเคพร้อมแล้ว let's go มาแล้วครับเอ้ยชื่อ ไม่จุ๊บแล้วคุณหมอ ขอกำลังใจนิดนึงนะครับนี่ครับเจ้ขอบคุณนะครับนี่ อีกรอบหนึ่งครับนี่ครับโอ้รอบนี้เอาจริงนะครับ มีทีเด็ดไหมคุณหมอ นี่ครับใช้แขนเนี่ยล้วงเข้าไปในคอจระเข้นะครับว่ามีหมูมีไก่หรือเปล่าครับ Sit down mister นี่ครับมาแล้วก็พูดซ้ายเคลียร์ขวาก่อนที่มิสเตอร์สุชาติ Open the neck put the hand inside the neck crocodile ครับ The neck crocodile inside have chicken have pork ครับมาดูกันหมอดึงออกมาให้ดูพร้อมชูมือนะครับนี่เปิดลูกเดือคอนะครับ เอามือ ล้วงเข้าไปโอ้นี่ได้หมูหรือไก่ได้ยังเอามาดึงออกมานี่ มีไหมครับ ไม่มีนะครับลำคอเข้จะเป็นโล่งๆนะครับนี่พาน้องไปดูภาพกราฟิกอยู่ข้างหน้านะครับนี่ทุกสัดส่วนของจระเข้นะครับออกซ้ายเคลียร์ขวาก่อนนะหมอสุชาติมั่นใจบอกมาเจ็บก่อนนะครับ Stop one more รอก่อนจ้านี่ครับรอบนี้จุ๊บจริงนะครับนี่เตรียมถ่ายวิดีโอได้เลยนะครับนี่take video Mister มาดามครับ เอาปิดงานกันอีกทีนะครับนี่ครับให้มั่นใจนะครับหมอของเราก็เข้าสู่ประกาศกันแล้วครับนี่ นะครับชี้มือกันซะก่อนคุณหมออ้าวเอ้ยเชิดนี่อ้าวขวาก่อนนะครับแล้วก็ซ้ายนิดนึงลุกขึ้นมาว่าไงพร้อมออกสตาร์ท let's go มาแล้วชู ถึงแล้วครับจุ๊บจระเข้ครับ kiss crocodile โบกมือ bye bye กันนะครับนี่คุณหมอสุชาตินะครับจุ๊บจระเข้ครับโอเคว้าวยังอยู่ครับ นี่ครับเป็นไงรสชาติ โอ้นี่ครับสุดยอดนะครับ Very good the crocodile นะครับนี่ต้มผัดแกงทอดของอร่อยนะครับนี่ครับยิ่งผัดเผ็ดยิ่งอร่อยนะครับอ่ะดูฉากต่อไปได้เลยครับนี่ฉากนี้ครับคุณหมอสุชาติเอาศีรษะหรือว่าหัวนะครับมุดเข้าไปในปากจระเข้ตัวใหญ่ๆได้ชมได้ถ่ายรูปกันนะครับอาบน้ำให้ตัวใหญ่นะครับนี่ ชื่ออะไรครับตัวนี้ นี่ Crocodile Mister.